Uh. สิบปีที่ทำมาคงไม่ต้องบอกอะไร กู spit flow เหมือนอุทกภัยฮิปฮอปไม่มีวันตายเอาอีกยกกันไหม ให้กูเล่าเรื่องย้อนกลับไปถึงสมัยอ่อตอนกูถือ boombox walking round สยาม เดินไปมีแต่คนเขาถาม What the fuck you doing? Represent hip hop, motherfucker, that's what the fuck I was doing.
Mount up, mount up, pounds up, pounds up. We built this foundation from the ground up.
Wake up in the morning and I'm blowing kush.
Good trees, good liquor, that's a good look.
And when you put the fire on the tip, you let it go.
And that's some E T.
And Snoop Dogg said so.
Baseline, it's quite clear I'm into you. The things I do to you, you only see in movies, boo.
Moi je monte ces sons à fond bien enfoncés dans les voitures. Leur gueule en l'air de sortir de la même manufacture.
What? Let's go, baby. Yeah, let me take you on the ride, baby. Bangkok City. Bangkok boy right here. Yeah. Born and raised โตแถวพหลสิบเอ็ดเล่นอยู่แถวสะพานควายเรียนที่เรวดีขี่จักรยานแถวบ้านยายแม่เคยพาไปเขาดิน ทุกๆวันเสาร์เย็นยกมือไหว้พระลูกจงนับถือท่านไว้นะลูกปลูกฝังความเป็นไทยไว้ในใจของเด็กน้อย เพราะผมนั้นรุ่นแปดตอนที่จบจากนายร้อย
Five star general เห็นไหลที่ติดอาร์มแล้วคุณเชิญและดูดีอย่ามาอ้อม จะทำอะไรก็ทำขอให้ all night long ก้ม some more for me นะที่ละตอนที่ประจรเต้นรัว now smoke ที่ที่ฉันชองช่วงติดสุขที่รักกับ King Kong มาหอ Baby girl say loud, let's take you home แล้วความหมาย you knew we about to get it on.
In this bitch party, you got click, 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 j- j- jipping on my shit, jip, jipping on my shit. In this bitch party, you got click, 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 jipping on my shit, jipping on my shit, jip, jip, jipping on my shit.
ไม่น่าเชื่อนะครับว่านี่คือกลุ่มเพื่อนที่ผมรู้จักมานานที่สุดในวงการเพลงบ้านเรานะครับ ทุกคนน่าจะเขาดีอยู่แล้วเขาคือเจ้าของสัญลักษณ์นี้ ตอนนี้ยังทำอยู่ป่ะ ยังอยู่ใช่ไหมยังเป็นไทเทอยู่ใช่ไหม สิบสามปีเข้าสู่ปีที่สิบสี่แล้ว ดูหน้าแต่ละคนจำได้ว่าสมัยก่อนนี่ยังหนุ่มยังอ่อนกันอยู่เลย <laughs> ตอนตอนนี้มีครอบครัวกันบ้างแล้ว บางคนยังไม่มีอ่ะหลายคนอยากจะรู้เหมือนกันว่า thaitanium เนี่ยคือต้นแบบของคำว่าอินดี้สมัยก่อนเนี่ยทุกอย่างที่underground ใต้ดินเนี่ยทุกคนจะคิดถึงว่าไทเท ตอนนี้ สิบสาม ปี ถ้าย้อนเวลากลับไปเอาครั้งแรกเลยอะ label ใหญ่ค่ายใหญ่บอกว่า พวกคุณทุกคน ผมมีเงินเท่านี้ มาอยู่กับค่ายผมไหม ถ้าย้อนกลับไปได้ จะเลือกเสนอค่ายใหญ่ไหม
ถ้าถามตัวผมนะ ก็ถ้าสมมติว่าดีลมันดี
เออ
ใช่ไหมครับแล้วก็คือเขาให้ยังเขาให้เราเป็นแบบว่าทำเพลงอย่างที่เราอยากจะทำ
อืม
มันก็อาจจะมีสิทธิ์นะ
ซึ่งมันเป็นไปไม่ได้
จริงเหรอตอนนั้นเป็นยังไงอ่ะ
ตอนนั้นเป็นยังไง เอางี้เนี่ยตั้งแต่เราเริ่มเรามาแล้วก็เราทำเพลงที่เราเป็นอยู่
อืม
เราเคยไปให้ไป approach แบบว่าเอ้ยอยากจะได้ manager ที่มาช่วยช่วยเรา เขายัง
เออ
turn เรา down เลย
จริงเหรออันนี้ก็ไปหาคนมาคุมเลยนะ
เราให้จัด schedule อะไรเนี่ยเราก็เลยต้องทำเองหมดทุกอย่างตั้งแต่เริ่มจนจบ
อ๋อเหรอ
มันเป็นอะไรมาแบบนั้นแล้วก็มันเราก็เลยคิดว่ามันคงเป็นไปไม่ได้เพราะว่าบริษัทใหญ่ๆจะมาจ้องมองเรา
แต่จริงๆแล้วจุดเริ่มต้นเนี่ยมันมาจากการที่ผมกับเวเนี่ยเคยอยู่ค่ายใหญ่มา
อืม เออ
แล้วก็เหมือนกับคล้ายๆกับหมดหวัง
คือรู้อยู่แล้วใช่ไหมว่ามันไม่น่าเกิดใช่ไหม
อ่าหมดหวังไปหมดหวังไปแล้วว่ามันสิ่งที่เราชอบเนี่ยมันคงเป็นไปไม่ได้
อืม
อืม
มันคงต้องทำเองแต่ว่าในไอเดียของเราก็คือการทำเองเราก็ยังไม่ได้รู้รู้ว่าจะไปไหน
อืม
แต่ผมมาบอกเวบอกว่าเฮ้ยเดี๋ยวกูจะย้ายไปอยู่นิวยอร์กแล้วเพราะว่ากูหมดหวัง
<laughs>
ประมาณนั้นคือหมดหวังปุ๊บเราก็ย้ายไปอยู่สิ่งที่เรารู้ก็คือเดย์อยู่ที่นั่นเวมาด้วยงั้นเราลองทำเพลงกันไหม
อะไรมันทำให้สามหนุ่มไทเทเนี่ยยอมกัดฟันสู้มันทุกวันจนถึงวันนี้ได้
ความเชื่อนะ
ความเชื่อความรักสิ่งสิ่งที่เราทำอ่ะความสนุกที่เราทำอ่า
อืม ตอนนั้นเรายังทำแล้วมันสนุก
เออ
มันสนุก
แล้วตอนนี้อะ
คือวันนี้มันก็สนุก
มันมันก็สนุกตอนนั้นมันสนุกอย่างเดียวโดยที่ไม่รู้ว่าอะไรจะเป็นชีวิต
เฮ้ยแล้ว เดย์พูดถูกว่าตอนนั้นมันสนุก แล้วตอนนี้เป็นไงเนี่ย
ไม่เอางี้เอาเคมกี้ย้อนกลับไปว่าอ่าตอนนั้นน่ะเป็นยังไงเฮ้ยเพราะว่าตอนนั้นเรามีไฟมากขนาดต้องทำงานตั้งแต่เก้าโมงเช้าจนถึงเที่ยงคืนเรายังมีแรงไปอัดเพลง
อ่าหลังจากนั้นก็กลับ
อืม
นั่นเออ
มามาแอบเข้าสตูดิโอกันทำงานถึงเช้า
อืม
อืม
ตอนนั้น
นั่นคือความรักความรักจริง
ว่าง่ายๆมันยังไม่แก่ของมึงอ่ะ
ความรักจริงๆความรักจริงๆแล้วก็เงินไม่สำคัญนะตอนนั้นเลยตอนนั้นไม่สำคัญเลยเพราะ
อืมอืมอืม
อืม
ว่าเรา คือเราง่ายๆว่าเรามีอีกสองจ็อบอะ
แต่
แล้วเราก็
อืม
มันมันเหมือนกับอะไรรู้ป่ะมันเหมือนกับคนที่ทำแบบนี้ก่อนหน้าเราในประเทศเราเนี่ยมันไม่มีใครได้เงิน
ไม่มีใช่
มันไม่มีด้วยแล้วมันก็มันก็ไม่เคยเห็นว่ามันทำเงินได้ตรงไหนเราก็เลยอยากจะทำเพื่อ
อืม
present ให้คนได้ฟังแค่นั้นก็มีความสุขแล้วนะแค่เราได้ทำตอนนั้นคือคิดอย่างเดียวทำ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 แล้วก็ส่งให้คนฟังมันจุดเริ่มต้นมันก็เหมือนกับส่งกลับมาเมืองไทยเพื่อจะให้แจกน้องๆเพื่อให้ฟังกัน
อืม ไอ้จุดเนี้ยสัญลักษณ์เนี้ยซึ่งซึ่งกลายเป็นสัญลักษณ์ของของแฟนๆของไทเททั่วโลกเนี่ยมันมาได้ยังไง
ก็ตอนนั้นผมคิดประมาณ nineteen เอ่อ nineteen
nineteen seventy
ninety-seven ตอนอยู่อ่าตอนนั้นก็อยู่ค่ายใหญ่ สิ่งที่เราทำทุกวันเนี่ยเป็นสิ่งที่เราก็ชอบบ้างไม่ชอบบ้างแต่เวลาเรากลับมาบ้านเนี่ยเราก็จะทำเพลงที่เราชอบ
อืม อืม
พอเราทำเพลงที่เราชอบที่บ้านเนี่ยเราก็จะนึกแล้วว่าเออถ้าเกิดวันหนึ่งเราทำตรงเนี้ยแล้วมันสำเร็จจะเรียกมันว่าอะไรดี ก็เลยนั่งนึกนึกนึกนู้นนึกนึกนึกนู้นนึกนี่ก็นึกมาถึงไท
อืม
thaitanium มาถึง thaitanium มันก็แบบเฮ้ยเราอยากมีสัญลักษณ์ของเราจะทำยังไงเราก็แบบตัว T อย่างนี้ก็เคยทำ
อันนี้คืออันก่อนนะสมัยก่อนอย่างนี้ก่อน
ตัว T ทำแบบนี้เป็นตัว T อันนี้คือทั้งตัวเป็นตัว
เออ
T
เออ
แล้วก็มาทำเป็นแบบนี้ พอพอมาทำเป็นแบบนี้เออง่าย
ก่อนก่อนหน้านั้นมีมีอะไรที่แบบว่า ไม่เคยเล่าใครฟังไหมนี้
อันนี้ครึ่งกระดาษ
หรืออย่างนี้อย่างนี้เปล่า
ลองลองลองหมดลองลองหมดลอง
เราหมดแล้ว มีอันไหนที่ไม่ผ่านจำได้ป่ะ
ไอ้อันนี้อันนี้ เหมือนมาขอเวลาครึ่ง
ตอนนั้นผมทำมาอันนี้
ไม่มีเหรอ
แล้วมัน
เดี๋ยวนี้สมัยก่อนนี้ป่ะ อย่างนี้อย่างนี้ไม่รู้อย่างนี้ไม่มีเลยเหรอก็สุดท้ายก็เลยมา
เนี่
มานี่
มา
ยแข็งแรงมันดูแข็งแรง
มาที่ตรงนี้
ฮะ
แล้วพอทำครั้งแรกปุ๊บเสียงตอบรับเป็นไงเพื่อนๆอยู่บนคิดใช่ป่ะ
ใช่ใช่
เลยสองคนว่าไง
โอเคมันหนักแน่นมาก
ตอนนั้นตอนนั้นคนนี้ได้ดูก่อนเพราะว่าตอนนั้นเราทำโปรเจกต์กันอยู่แล้ว
เออ
ใช่
ให้เขาดูเออเออเออก็เข้าท่า
ขันมาถึงปุ๊บเด หรือว่า โอเคเลยป่ะ
โอเค ในใน New Millennium เนี่ยเราจะมีโลโก้ใหม่ขึ้นมาแต่ไม่ใช่ใหม่คือใหม่นะคือสร้างให้มันดูเอ่อทันสมัยขึ้น
อลัง
แข็งแรงมากยิ่ง
แต่ว่าอันนี้ก็
อลังการ
ขึ้น
คงอันนี้เก็บไว้อยู่แล้ว
ขึ้นอันนี้ยังคงอยู่
อ่า
อ่าแต่ว่ามันก็คงใกล้ๆเคียงกันนะแต่ว่าทำอาจจะทำให้
เพราะนี่คือความเป็นคุณนี่คือสิ่งเอาเป็นว่าว่าถ้าเกิดวันหนึ่งเราตาย thaitanium ตายไปมันก็จะอยู่กับ thaitanium จนถึงวันตายนี่เรื่องจริงใช่ไหม
ครับ
จริง
สิบสามปีตั้งแต่เป็นศิลปิน จนมาเป็นไทเทเอนเตอร์เทนเมนต์เป็น family ตอนนี้มีลูกมีน้องใหม่ผลิตมาเยอะแยะแล้วสำหรับไทเทเองเนี่ยสิบสามปีแล้วเข้าสู่ปีที่สิบสี่ มีอัลบั้มใหม่รออยู่หรือยังมีผลงานใหม่รออยู่แล้วยัง
ครับก็จะมี compilation
compilation
compilation คืออะไร
compilation รวมเพลงของเด็กในค่ายหรือเด็กในในในสังกัด
รวมเราด้วยก็คือเราทั้งหมด
รวมเราด้วยก็แบบ เพราะว่าเราไม่ได้มีเอ่อ
วงเดียวแล้วตอนนี้
เอ่อเขาเขาอัลบั้มเต็มเราก็เอาอัลบั้ม
เออ
compilation มาให้แบบว่าให้แฟนเพลงได้แบบว่าเอออิ่มไปสักพักหนึ่งก่อน
อืม
ครั้งสุดท้ายที่ไทเทมีอัลบั้มเต็มเมื่อไหร่
สองพันสิบ
สองพันสิบ
สองพันสิบใช่ไหม
ฉลองสิบปีป่ะตอนนั้น
ใช่ครับ
ใช่
ใช่ still resisting
อ่าใช่
อืม
และแต่โอ้ตอนนั้นเป็น box set สวยเลยนะ
ฮะ
ใช่
อ่ะแล้วนี่คืออันใหม่ที่ก็ยังไม่ใช่อัลบั้มเต็ม
ไม่ใช่อัลบั้มเต็ม
นี่เป็นเป็นแค่ compilation รวม ทุกคนในค่ายครับ
คำว่ารวมของทุกคนในค่ายตอนนี้มีสมาชิกทั้งหมดกี่คนครับสำหรับ thaitanium
ตอนนี้กี่วงอะ
ก็มี Southside
อืม
มี I am Record มี Mindset พวกโคก้ามีแดนดีไทคูน
แกนดี
จำนวนคนนะเยอะอยู่ครับ
อะไรนะ
เยอะอยู่
<laughs> ดูแลดูแลกันยากไหม
จริงๆเราก็อยากจะให้อ่าจริงๆดูแลกันไม่ยากเพราะว่าเขามี production ของเขาเองเขาทำออก
เขาต้องไปหา
อืม
มาเอง
เขาต้องไปหา
ทุกคนที่เราทำด้วยเนี่ยส่วนใหญ่จะต้องมี
ใช่
basic ของตัวเองในในใน
อ๋อเหรอ
เหมือนกับสิ่งที่เราทำเหมือนกับเรายืนอยู่บนแข้งตัวเองได้ส่วนใหญ่คนที่เราเลือกอาจจะยืนอยู่บนแข้งตัวเองได้แล้ว
อ๋อก็คือจะบอกว่า
เขาจะได้คือเราด้วยด้วยบริษัทเราไม่ได้ใหญ่มากครับ
อืม
เพราะฉะนั้นเวลาทำอะไรเนี่ยเขาต้องมี basic ของเขาอยู่แล้ว
อืม
แล้วเราค่อยไปช่วยเขาให้ elevate
อืมช่วยแนะนำช่วยแบบพอโปรเจกต์เสร็จเราก็ช่วยแบบโอเคพาไป
อืม
press tour พาไปแนะนำคนนู้นคนนี้
อืม
อ่าเปิดโอกาสให้เขาพอผลงานเขาเสร็จ
แน่นอน
Business introduce them to the
อืม
ถ้างั้นตอนนี้
business side.
ถ้าเปรียบเป็นสิบสามปีที่แล้ว สมัยก่อนนั้นคุณพยายามอยากเข้าค่ายใหญ่ แต่ตอนนี้คุณเป็นค่ายใหญ่แล้ว คำว่าค่ายใหญ่ของไทเทกับค่ายใหญ่สมัยก่อนมันต่างกันยังไง
เอ่อค่าย
ต่างกันเยอะ
ต่างกันเยอะเพราะค่ายใหญ่สมัยก่อนเขาเขา
<laughs> ต่างกันเยอะ
it's not for the artist จริงๆเขาเขารับส่วนใหญ่
คือจริงๆทำมาส่วนใหญ่เพื่อธุรกิจ
อืม
ถูกต้องไหม
ใช่ ซึ่งมันก็ถูกต้องแล้วเพราะว่า music business
อืม
เดนเดเขาก็อยากจะได้เงินจากตรงนั้นมากที่สุด
คือเป็นคนสร้างขึ้น
แล้วค่ายไทเทต่างกันยังไง
ของเรานี่จะเป็นแนวช่วย ช่วย
management อะไรสักอย่างประมาณนั้นมากกว่าเออ
ช่วยช่วยแนะนำ
ช่วยจาก experience ของเราที่ที่เราไม่เคยมี
ไม่มีใครช่วย
อย่าง
อืม
ไม่มีใครช่วยเรา
เมื่อก่อนแต่จริงๆเราเก็บเกี่ยวของเรา
อืม
เองว่าอย่างอย่างตอนที่เรากลับมาตอนแรกทำมิวสิกวิดีโอมา เราจะเอาไปให้ เอ็ม ที วี ยังไงเอาไปให้
อ๋ออืม
Channel V ยังไง เราไม่รู้นะครับตอนนั้นน่ะแต่เรามาหากันเองพอเราหาเราเราก็เหมือนกับเก็บ
อืม
recipe วิธีที่เราเดินวิธีที่เราทำอะไรมาด้วยกันแล้วก็
อืม
เหมือนกับใครที่กำลังจะเกิดขึ้นมาเราก็ put them through the same thing ว่าง่ายๆก็คือ ให้เขาผ่านในสิ่งที่เราผ่าน
แต่ว่าเขาก็จะง่ายกว่าเรา
หลายๆจุด
แฟนๆ Thaitanium อย่าลืม subscribe พวกเราทาง Thaitanium ที วี และอย่าลืมติดตามข่าวของพวกเราทาง Line Official ของ Thaitanium.